ช่วง Market Think สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส ใช้ชีวิตได้มากกว่า
Market Think วันนี้พี่ตุ้มมีเรื่องอะไรมาเล่าให้ฟังคะ
ตั้งคำถามกับมิ้นก่อนดีกว่าครับว่าถ้าสมมติว่ามิ้นเป็นคนขายข้าวหมกไก่ ไก่นี่มันมีหลายขนาดใช่ไหมครับ ถ้ามีคนมาสั่งข้าวหมกไก่หนึ่งจาน มิ้นจะตักไก่ชิ้นไหนชิ้นใหญ่สุดหรือชิ้นเล็กสุดให้กับลูกค้า
เคยเป็นแต่คนกินอะ
ถ้าคนกินมิ้นเอาสองชิ้นแน่นอน
<laughs> ถ้าเป็นคนขายเหรอเราก็ต้อง ชิ้นเล็กป่ะเพราะว่าเราต้องเหลือชิ้นใหญ่ไว้โชว์
อ๋อ คนส่วนใหญ่จะคิดอย่างนี้ครับว่าตักชิ้นเล็กไปก่อนเพื่อให้ชิ้นใหญ่เนี่ยอยู่ในหม้อเพื่อเวลาคนเดินผ่านมาโอ้ยไก่ชิ้นใหญ่จัง แต่มีร้านข้าวหมกไก่แห่งหนึ่งนะที่พุทธมณฑลสายสี่สมัยเริ่มต้นของเขาเลยนะครับ เขาบอกว่ากลยุทธ์ของเขาที่สำคัญที่สุดที่ผูกใจลูกค้าก็คือว่าเขาจะตักไก่ชิ้นใหญ่ให้ ด้วยเหตุผลว่าเวลาถ้าร้านเล็กๆนะครับเดินเข้ามาถึงปั๊บก็จะเห็นไก่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เขาย่อมมองเห็นว่าไก่ชิ้นไหนใหญ่สุดอยู่แล้วและเมื่อเขาไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็ตักข้าวหมกไก่ให้เขาเนี่ยได้ชิ้นเล็กเขาจะรู้สึกว่าเจ้าของร้านเนี่ยไม่จริงใจกับเขา
อ๋อ
แต่ถ้าคุณตักชิ้นใหญ่สุดให้เขาจะรู้สึกเลยว่าเอ้ยเจ้าของร้านจริงใจนี่นาเป็นรู้สึกว่าเออตักให้ลูกค้านี่เอาของดีๆให้ลูกค้าตลอดแล้วก็ลูกค้าเนี่ยไม่มีใครรู้หรอกว่าเมื่อชั่วโมงที่ผ่านมาไก่ชิ้นใหญ่สุดได้ไปแล้ว
โอ้
เขาจะเห็นไก่ชิ้นใหญ่ที่สุดเสมอณเวลานั้นแล้วก็ตัก ให้เราจะได้ความรู้สึกจริงใจลูกค้าจะรู้สึกว่าเออเจ้าของร้านร้านนี้จริงใจกับเราจังเลยซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องจิตวิทยาครับว่าเหมือนกับมีคนเคยบอกว่าเวลาขายอาหารที่ชั่งเป็นขีดนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกอมไม่ว่าจะเป็นหมูทอดไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที สั่งหมูทอดสองขีด
ค่ะ
ให้จำไว้เลยว่าอย่าตักแบบเยอะเกินพอไปชั่งเสร็จแล้วตักออก
โอ้ มิ้นไม่ชอบเลย feel นี้แบบเห็นแบบอ้าวเมื่อกี้มันเป็นของเราอยู่
<laughs> ใช่ แล้วตักออกไปเหมือนกับขโมยของของเราไปอะครับที่ดีที่สุดคือตักให้น้อยแล้วค่อยๆเติมเรารู้สึกว่าเราได้เพิ่มขึ้น
เออเวลาเติมนี่รู้สึกได้เพิ่มจริง
ครับ
อ๋อนี่เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
เป็นจิตวิทยาง่ายๆเลยครับพยายามให้สิ่งที่ดีที่สุดก่อนและเวลาตักเนี่ยก็อย่าลืมนะครับว่าในความรู้สึกของคนซื้อเนี่ยทุกครั้งที่เห็นสินค้าอยู่ในถาดเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าเป็นของของเขาตักออกเมื่อไหร่มันรู้สึกว่าโดนขโมยออกไปแต่ให้ตักเพิ่มเนี่ยจะได้ความรู้สึกในเชิงบวกมากกว่า
และนี่คือ Market Think ในวันนี้ค่ะ